สวัสดีค่ะ วันนี้หลิวศรี&วุธดี้นะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะอาคารรับรองสัตหีบนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะที่พักนะคะที่พี่ที่รู้จักนะคะ พี่โตแล้วก็พี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็กวางน้อยนะคะ ได้จองไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นห้องแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องพักที่ราคาจองอยู่ที่ราคา แปดร้อย บาทนะคะ เพราะว่าใช้สิทธิ์สวัสดิการนะคะของพี่ที่เป็นทหารนะคะ จองไว้ให้นะคะ ก็จะมีที่นอน นอกจากจะมีที่นอนแบบนี้แล้วนะคะ มีห้องนอนแบบนี้แล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีสระว่ายน้ำนะคะ ใครที่ต้องการว่ายน้ำก็สามารถไปรับคูปองว่ายน้ำที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เช็คเอาท์ อ๋อ เช็คอินเวลาเที่ยงนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ออกในเวลาเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะ มีอาหารเช้าให้กินฟรีด้วยค่ะ ห้องหนึ่งสามารถพักได้สองคนนะคะ แล้วก็จะมีบัตรกินข้าวตอนเช้าให้สองคนนะคะ เวลากินข้าวตอนเช้านี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะกวาง
เจ็ดโมงเหรอคะไม่แน่ใจ
เจ็ดโมง หกโมง ประมาณหกโมงเช้า หกโมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะ ถึงประมาณ เอ่อ เก้าโมงเช้านะคะ ใครที่มาพักที่นี่นะคะ ก็ถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอาคารรับรองแห่งนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นพอข้ามถนนไปปุ๊บ ก็จะติดทะเลเลยนะคะ สามารถนั่งทานอาหารนั่งชิลๆกันนะคะ ได้จนถึงค่ำถึงมืดเลยค่ะ แล้วก็ที่พักที่นี่นะคะ ก็ใกล้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นอ่าวดงตาลนะคะ เอ่อ ที่ห่างจากอาคารรับรองแห่งนี้นะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห่างจากตลาดตลาดอาหารทะเลนะคะ ตลาดแสมสารนี่ประมาณ ประมาณ สิบสี่ กิโลนะคะ ก็สามารถ เอ่อ ขับรถไปแล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลนะคะ ไปซื้อของสด หรือว่าไปให้เขานึ่งปิ้งย่างอะไรมา แล้วมาทานที่หาดอ่าวดงตาลได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะอยู่กับ อยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้มากเลยกับวัดหลวงพ่ออีนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ หลวงพ่อชื่อดังที่อำเภอสัตหีบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีร้าน กาแฟร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ที่อำเภอสัตหีบ หรือผ่านไปผ่านมาแถวแถวจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาได้ค่ะสำหรับวันนี้หลิวศรีวูดดี้แล้วก็กวางน้อยนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ชมการรีวิวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ